ซึ่งพอจบมา ก็ลอง พนันดู
อืมอืม
ว่าการเขียนการ์ตูนมันสามารถเป็นอาชีพหลักโดยที่เราไม่ต้องทำงานอื่นได้หรือเปล่าได้
อืม อืม
แล้วก็มีคนอื่นที่ทำได้อยู่รอบตัวผมแต่
อืม
มันก็ไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นคือมันไม่ได้
อืม สวัสดีครับผมอาจารย์สุทธิชาตินะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะ Digital art นะครับวันนี้เราก็เลยมาคุยกับศิษย์เก่าคนหนึ่งนะครับซึ่งเรารู้จักเขาไปแล้วล่ะนะครับว่าเขา มีที่มาประวัติผลงานยังไงนะครับก็คือ คงไคนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนิดนึงว่าวงการการ์ตูนเพราะว่าในฐานะที่ผมก็เคยเป็นนักเขียนการ์ตูนมาก่อนนะครับแต่อาจจะเป็นรุ่นก่อนนะครับเป็นรุ่นที่มันยังอยู่กับสิ่งพิมพ์นะครับส่วนคงไคนี่ก็จะเป็นรุ่นสิ่งพิมพ์ต่อจาก ดิจิทัลก็เลยอาจจะมานั่งคุยนิดนึงว่าปัจจุบันแนวทางการทำงานมันเป็นยังไงบ้างนะโอเคกลับมาเจอกันแล้ว
ครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคส วัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะโอเคทีนี้แบบที่อยากจะควรคุยคือว่า เราว่าทุกวันนี้วงการการ์ตูนเป็นไงบ้างถ้าพูดถึงการเป็นนักเขียนการ์ตูนเป็นอาชีพนะ
ผมว่า ค่อนข้างจะ ถูลู่ถูกัง
โอเค
เนื่องด้วยปัญหา ในวันที่เราอัดกันมันเป็นช่วงหลังจากเพิ่งผ่านโควิดมาแล้วก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่
ยังไม่ผ่านดีด้วย <laughs> เหมือนกำลังจะเห็นทางผ่าน <laughs> ใช่ยังไม่ผ่านดีแต่ก็เริ่มดีขึ้นนิดนึงมั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ก็ยังไม่ผ่านดี ก็ดีกว่าตอนมันมาใหม่ๆใช่
ใช่ดีกว่าปีแล้วนะครับ โอเคแล้วเป็นไงบ้างเราว่าวงการทุกวันนี้มันยังไง
ผมว่า ถ้าด้วยตัววงการอ่ะ มันน่าจะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ
อ่า
คือด้วยตัว community มันอ่ะ มันขยายตัว
อืมอืม
มากขึ้นมันมีนักเขียนมันมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาในวงการมากขึ้น
อืมอืม
เออแต่ว่า ผลตอบแทนอ่ะ
อืมอืม
ที่มันจะแบบ
อืมอืม
หล่อเลี้ยงหรือว่าสร้างอาชีพให้คนที่เข้ามาเนี่ย
อ่า อืม
มันรู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่
อืมอืม
คือ พูดอาจจะใจร้ายแต่
อ่าอ่า
ผมมีความรู้สึกว่า นักเขียนการ์ตูนอ่ะมันเป็นหนึ่งในอาชีพที่แบบ เหลื่อมล้ำอ่ะ
อืมอืมอืม
ลูกคนจนเป็นนักเขียนการ์ตูนไม่ได้
อ่าอ่า
ในความรู้สึกผมอ่ะคือแบบ
อ่าอ่า
ถ้าเราจะเขียนการ์ตูนสักเรื่องอ่ะเราต้องแบบ ไงอ่ะคอมหนึ่งเครื่อง10,000 กว่าบาท
อ่า
เมาส์ปากกาขั้นต่ำ2,500 บ้านก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตนู้นนี้นั่น
อ่า อ่า
โปรแกรม
อ่าอ่า
รายได้มาตรฐานทั่วไปที่เฉลี่ยออกมาคนไทยมีรายได้มาตรฐาน
อ่า อ่า
9,000 บาทผมเป็นลูกอะไปขอพ่อพ่อไปจ่าย 9,000 อะเดือนหนึ่งอะ <laughs>
ขอลงทุน เป็นนักเขียนการ์ตูนหน่อย
ตาอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนอะขอคอมเครื่อง12,000เนี่ย
<laughs>
ขอ12,000นี่คือแบบ minimum เลยนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
คือที่จะเขียนการ์ตูนได้พ่อคงแบบ เออ
<laughs>
เขียน A4 ไว้ก่อนไหมลูกอะไรเงี้ย
มันแล้วมันไม่การันตีใช่ไหมสมมติแบบขอลงทุนไปทำอาชีพอื่นเนี่ยมันยังพอเห็นหนทางถูกไหม
ใช่ เออ
เออ
แล้วก็แบบ มันแบบอยากจะ old fashion ไหมล่ะอยากจะเขียนลงในกระดาษ
อ่า
ใช้ G Pen นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบ
อ่า
โอเค speed คุณตามคนที่มันใช้คอมทันไหม
อ่าโอเค
อะไรเงี้ย ผมว่ามันคงมีนักเขียนอีกเยอะที่แบบ สูญเสียโอกาสตรงนี้ไป
อืมอืมอืมใช่ใช่ผมก็เคยนั่งมองปัจจุบันเพราะว่าจริงๆผมว่าข้อดีของทุกวันนี้คือช่องทางมันเยอะ
อืม
นะช่องทางปล่อยผลงานให้คนเห็นนะหรือว่า
ใช่
feedback กลับมาเนี่ยผมว่ามันโคตรเยอะเลยเราแบบสามารถเลือกให้มันเข้ากับเราได้เพียงแต่ว่าผมก็เห็นด้วยว่าค่าแรงเนี่ยจริงๆผมว่าทุกวันนี้นะผมก็เคยไปลองเขียนการ์ตูนลงในช่องทางปัจจุบันนะมันแทบไม่ต่างจากสมัยผมเท่าไหร่นะ <laughs> มันเป็นเรื่องของการต่อรองใช่ไหมมันไม่ค่อยมีมาตรฐานอะ
ใช่ เออ จากประสบการณ์อะมันมีงานหลายอย่างที่ทำแล้วมันได้เงินดีกว่า
อ่าใช่
เออคือ แต่ก็นั่นแหละมันไม่ได้หมายความว่า มันไม่มีนักเขียนที่รวย
อ่า
มันต้องมีอยู่แล้วแหละเออแต่ก็คือมันค่อนข้างยาก
อ่า อืมอืม
ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย
อืมอืม
มัน คนเก่าๆอ่ะยังอยู่ไม่ค่อยจะรอดเลย <laughs> คนใหม่เข้ามาผมก็แบบ
อื ม
อืมเข้าไม่ได้บอกว่าอย่าเข้ามาแต่คิดว่าช่วงเนี้ยมันเป็น timing ที่ไม่ค่อยดี
อืมอืมอืมแต่เมื่อกี้ผม
อืม ถ้า อืม
สน สนใจประเด็นหนึ่งที่ปูนบอกว่าเฮ้ยจะเขียนแบบเก่า ทุกวันนี้ก็ได้นะแต่คุณเขียนทันเขาหรือเปล่านะเพราะผมว่าทุกวันนี้พอช่องทางมันเยอะมันก็เหมือนเราคู่แข่งเยอะไปด้วยป่ะใช่ไหมมันก็แบบเราอาจจะต้องมีการแข่งขันกันเรื่องเวลา
ใช่ แล้วคือ คนที่มันมีคอมมีเมาส์ปากกามีอุปกรณ์พร้อมอะ มันไอของพวกเนี้ยมันทุ่นระยะเวลาทุ่นแรงเราได้แบบ
อืม
เกือบครึ่งอะ
ใช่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 
เกินครึ่งเลยด้วยซ้ำบางที เออแบบมีโปรแกรมดีๆแบบ Clip Studio อะไรเงี้ยเออแบบ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออยากได้ background <laughs> ดาวน์โหลด
อ่าใช่
<laughs> ลากลงอะไรเงี้ยไม่ต้องเขียนแล้วอ่ะ
<laughs> Screen tone เนี่ยตัวดีเลยนะสมัยก่อนต้องหาวิธีทำผมเนี่ยเขียนว่ากระดาษมาก่อน
<laughs> อืม
รู้เลยว่าโอ้โหกว่าจะได้ แต่ก่อนผมเขียนการ์ตูนเนี่ยผมไม่ได้เขียนเร็วเท่าไหร่นะแต่ว่าวันหนึ่งตัดเส้นได้สี่หน้าเนี่ย ผมว่าผม happy มากนะ <laughs> แต่ทุกวันนี้ถ้าใช้ในคอมนี่แบบบางทีถ้าเราอึดหน่อยนะเป็น10หน้าเป็นอะไรก็ยังไหวนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อืม
เออ
คือแล้วอย่างไอ้ screen tone อะกว่าจะรู้จักคำว่า screen tone อะกว่าจะรู้จักว่ามันต้องทำยังไงอะผมแบบผมเข้าห้องสมุดโรงเรียน
อืม อืม
เพื่อดูวิธีลง screen tone ในคอมใน Photoshop ตอนนั้นเป็น 7.0 เป็นรูปขนนก
มันแล้วเขามีหนังสือที่สอน screen tone เลยแปลว่ามันแบบ
มีอยู่เล่มเดียวทั้งโรงเรียนโรงเรียนประชาวิทย์ลำปางแล้วก็มีใครก็ไม่รู้เขียนว่าใช่มันเป็น
อ๋อ โหมันมีก็เจ๋งกันนะผมว่า
rare item ของผมอะ item
<laughs> แล้วมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับเขียนการ์ตูนเลยป่ะ
5 ดาว เป็นหนังสือสอนเขียนการ์ตูนใช่
โอ้โห มันเฉพาะเจาะจงนะเนี่ย
แบบมันหลงมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงผมก็ไม่รู้อะแล้วผมก็แบบทุกพักเที่ยงผมก็ไปหาไอ้หนังสือเล่มนั้นแล้วผมก็นั่งคัดลอกอะ
เออ โอ้โห
<laughs> นั่งคัดลอกจดแล้วก็กลับบ้านไป ทดลองซึ่งแบบอ้าวเขียนไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปใหม่ไปพักเที่ยงอะไปพักเที่ยงแล้วแบบเอ้ยกูผิดตรงไหนวะอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
โอ้โห <laughs>
เด็กเดี๋ยวนี้คุณกด Google กด YouTube แล้วแบบจะทำอะไรอ่ะมันแป๊บเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ Google เอา screen tone มาแปะอะไรก็ได้อ่านดื้อๆอะไรก็ได้ไม่ต้องไปหาฟังก์ชันก็ได้ใช่ไหม
อืม ใช่ถ้าคุณไม่กลัวเรื่องลิขสิทธิ์
เออ อ่ะ <laughs> ใช่ไม่แต่ สมัยผมมายิ่งกว่านี้นะเพราะว่าจริงๆอะผมเคยอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนแต่สมัยนั้นอ่ะไอ้เรื่อง screen tone เป็นสิ่งที่แบบ นักเขียนไทยรู้สึกว่ามันต้องมี screen tone แต่ว่ามันจะมีจริงก็ไม่ได้เพราะมันแพงถูกไหมแผ่นจริง
ใช่
ใครซื้อมาแปะนี่ราคา screen tone แม่งแพงกว่างานจริงอ่ะ
เออ
<laughs> ซึ่งแล้วสมัยก่อนคนไทยก็จะมีเทคนิคที่เรียกว่าสกรีนเทียมเขาจะหาทุกวิธีมาทำให้ได้สกรีนมาใช้อ่ะ ผมก็เห็นแบบเอาสติ๊กเกอร์ใสมาซีร็อกซ์ ต้นแบบที่เป็นสกรีน
เคยเจอวิธีนั้นอยู่ใช่
อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนสกรีนโรงงานจริงมาตัดแปะอะไรมี ผมจะพูดแค่ว่าไอ้ข้อ screen tone เนี่ยค่านิยมพวกเนี้ยทำให้แต่ก่อนผมไม่อยากเขียนการ์ตูนนะ ผมรู้สึกว่าทำไมกูต้องยุ่งยากวะ screen tone มันก็คือ น้ำหนักเทาป่ะวะ <laughs> แล้วทำไมคนคิดนะเอ๊ะทำไมวะอะไรทำไมต้องยุ่งยากไม่เขียนแล้วเว้ยอะไรเงี้ยแต่ของเรามันน่าจะเลยจุดนั้นมาแล้วเพราะมันเป็นคอมแล้วถูกป่ะ
ใช่มันเป็น
อ่า
Photoshop รุ่นแรกๆรุ่นโบราณโบราณหน่อย
อ่า อ่าใช่ไหม
แล้วก็แบบก็คือแบบมันพอทำได้อะ
อ่าใช่ไหม
คือตอน
คือ
คือก็ต้องยอมรับว่าผมก็เป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งคือบ้านก็มีฐานะในระดับหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
คือแบบ พ่ออยากเขียนการ์ตูนอะแต่มันไม่มีสแกนเนอร์อะทำไงเงี้ยคือพ่อผมก็มีเงินมากกว่า5,000 มากกว่าเดือนละ 9,000 อะมันก็พอจะซื้อให้ได้อะ
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม แต่ก่อนแพงนะสแกนเนอร์อ่ะ
ใช่เมื่อก่อนแพงแพงมากเลย
โอ้โหผมมีเครื่องนี้เลย
ผมก็แบบเออก็นับถือพ่อผมอยู่ที่แบบยอมลงทุนซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม แต่ผมว่าก็ ครอบครัวเราก็ open เลยนะเพราะ
อืม
บ้านผมเอางี้ดีกว่าแค่อ่านการ์ตูนอ่ะ มันเหมือนเป็นเรื่องผิดร้ายแรงในชีวิตมากเลยตอนสมัยผมเด็กๆนะแบบ <laughs> คือตอนหลังผมมาทำ magazine ทำมือชื่อ มังงาซินอ่ะและซินมันคือบาปอ่ะ
อืม
ผมก็ลอกที่เลยเขา magazine นะเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยอ่านการ์ตูนหรือเขียนการ์ตูนบ้านเราเนี่ยมันดูเป็นบาปที่เรากูทำอะไรผิดว่าอะไรเงี้ย <laughs> คือมันสมัยนี้ก็ยังเป็นนะเด็กหลายคนที่
ก็มี
คณะก็ยังมีประสบการณ์นี้อยู่ผมก็แปลกใจเหมือนกัน
ใช่ คือผมก็โดนด่าอ่านการ์ตูนไม่ยอมอ่านหนังสือเรียนอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น
อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมเพิ่งมาคุยงานหนึ่งมาเขาบอกว่าเฮ้ยการ์ตูนเนี่ยมันมีสาระนะการ์ตูนสมัยนี้มีสาระผมบอกเอ้ยไม่จริง สำหรับผมว่าการ์ตูนต้องไร้สาระก่อน จริงๆแต่ว่าพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะผมว่าความรู้การ์ตูนน่ะที่เราชอบแบบเอ๊ะ ความรู้อะการ์ตูนมันไม่ได้มีความรู้วิทยาศาสตร์ไงแต่ผมว่ามันเป็นความรู้เชิงวัฒนธรรม
มันเป็นใช่เป็นปรัชญาวัฒนธรรม
มันเป็นเรื่อง culture อะเรื่อง ซึ่งเป็นความรู้เหมือนกันไง
ใช่
ใช่ไหม แต่ว่าบ้าน
ซึ่งเอาจริงมัน impact กว่า physical ความรู้
ใช่แต่บ้านเราจะไม่ค่อยมองเรื่องพวกนี้เป็นความรู้ที่มันใช้ทำงานได้ไงเราก็เลยรู้สึกแบบเอาอย่างนี้นะเราอ่านเซย่าเราเข้าใจแบบตำนานกรีกเทพ
เยอะมากเลยนะ
<laughs> แบบเราอ่านมาดาวเหนือเราจะเข้าใจแบบ ดิสโทเปียคืออะไรหรือไม่มีความรู้บางอย่างที่เขาใส่เข้ามามันก็ซึมซับเลยนะผมว่าใช่ไหม
อืม
เหมือนอย่างเราชอบ ฟูลเมทัลเงี้ยมันก็จะอิงจากพวกสมัยก่อนที่มีคนแบบเล่นแร่แปรธาตุถูกไหมมันก็จะมีประวัติศาสตร์มีอะไรมาเกี่ยวข้อง
เป็นประวัติศาสตร์ดัดแปลงของสงครามโลกตอนเยอรมันกวาดล้างชาวยิว
อะไรพวกเนี้ยซึ่งผมว่าการ์ตูนดีๆนะยิ่งการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะมันมีการ research แล้วก็เราก็ได้ความรู้อะไรพวกนั้นเหมือนกันนะเพราะตอนเราอ่านการ์ตูนเราก็เถียงในใจว่าจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์นะเว้ยมันก็มีอะไรที่เราได้นะเราไม่ได้ได้แค่ความสนุกอะนะแต่ว่าอันเนี้ยพอจะไป defend กับผู้ใหญ่แต่ก่อนมันก็จะยากนิดหนึ่งใช่ไหม
คือเขาไม่เคยอ่านเขาก็ไม่เข้าใจหรอก
อ่าใช่ใช่
คือคนที่จะ รับรู้ถึงไอ้คอของมันตรงเนี้ยก็คือคนที่เคยสัมผัสมันมา
อืม ใช่ใช่ใช่
คือมันเป็นอะไรที่แบบอธิบายด้วยคำพูดมันค่อนข้างยาก
อืม
แต่ถ้าเมื่อคุณได้
อืม
สัมผัสมันแล้วอ่ะหรือ มันก็จะเก็ตอ่ะ
อืมอืมอืม
ซึ่งคนที่แบบอยู่ข้างนอกแบบไม่เคยอ่านการ์ตูนสมัยเขาโตมามันคือขายหัวเราะไง
อ่าใช่ใช่ใช่
มันคือการอ่านในร้านตัดผมเพื่อให้ขำ
อ่า <chuckles>
<laughs> แล้วก็เปลี่ยนหน้าไป
อ่าใช่ใช่
มันคือแค่นั้น
ใช่ใช่ใช่ผมว่าเออมันมี gap ตรงเนี้ยที่แบบความไม่เข้าใจเพราะการ์ตูนญี่ปุ่นมันอ่าน เยอะไงแล้วมันเสียเงินอ่ะผมพูดง่ายๆนะคือแบบพอผู้ใหญ่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วมันต้องซื้อหลายเล่มเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูเสียเงินยาวแน่อะไรเงี้ย
ใช่
มันก็อาจจะมีตรงนั้นนะเอ๊ะจริงๆเนี่ยมาพูดถึงแบบอาชีพนิดนึงว่า คือทุกวันเนี้ยเราว่าถ้าจะเป็นนักเขียนการ์ตูนปัจจุบันนะ นอกจากเรื่องเงินลงทุนเรื่องคอมเรื่องอะไรเงี้ยนะมันต้องมีอะไรอีกแบบ
ผมนึกภาพตัวเองที่รวยกว่าพ่อผมวันนั้นที่ซื้อสแกนเนอร์ให้ไม่ออก
<chuckles> ผมก็นึกตัวเองไม่ออก <laughs>
อาจมัน อาจจะมีวิธีมันมีวิธีอยู่แหละที่เราจะรวยกว่าพ่อเราในวันนั้นได้แต่ณตอนเนี้ยมันยาก
อ่าอ่าโอเคโอเค โอเค อ่า อ่าอ่า
โอกาสมันน้อย
อ่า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 
ซึ่ง นั่นแหละมันหมายความว่าผมมีเหตุผลอื่นที่จะมาเขียนการ์ตูน
อืม
มากกว่าเรื่องเงิน
อืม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 ก็คือตรงไอ้นี่แหละอุดมการณ์
ใช่
หรือสิ่งที่เราอยากจะแบบ ทำให้ถึงอ่ะใช่ไหม
อืม
เออเออเออก็เหมือนที่เราพูดไปคราวที่แล้วนะที่เราพูดถึงแบบการเหมือนได้ฝาก message หรือได้อะไรสักอย่างไว้ให้คนอ่านได้อะไร ต่อไปใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้น
เออ เพราะผมกับเพื่อนอ่ะผมเป็นเพื่อนที่เขียนการ์ตูนใช่ไหมเราก็สรุปกันว่าเราเคยพูดถึงขั้นเลยนะว่าอันนี้พูดถึงนักเขียนการ์ตูนไทยนะนักเขียนการ์ตูนในประเทศนี้นะ
อืม
ถ้าไม่บ้า ทำไม่ได้นะ คือมัน
ก็ใช่
สมัยผมก่อนนะคือถ้าคุณไม่บ้าจริงอ่ะ คุณจะมานั่งทำงานที่แบบ ค่าต้นฉบับมันไม่พอเลี้ยงชีพเอาจริงนึกออกไหม
อืม
มันเป็นแล้วแต่ละคนก็เลยต้องมีอะไรทำอ่ะรับงานนู้นงานนี้เพื่อจะมาเขียนการ์ตูนแต่มันเขียนการ์ตูนเป็นสิ่งที่เราอยากทำงานเป็นงานหลักแต่มันดันไม่ได้เลี้ยงชีพเราจริงอะไรเงี้ย อันนี้พูดถึงทั่วไปนะครับนักเขียนการ์ตูนที่ทำแล้ว work ก็มีเยอะนะครับ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกแบบ คือความถึกของงานประเภทนี้ มันใช้ปริมาณเข้าสู้อ่ะ
ก็ไม่เสมอไปเมื่อก่อนก็เราทุกคนสมัยผมอยู่มหาลัยผมเรียนกับอาจารย์เราก็เคยมี
อืม
mindset ว่าการเขียนการ์ตูนเป็นอาชีพหลักไม่ได้
อืมอืมอืม
ซึ่งพอจบมา ก็ลอง พนันดู
อืมอืม
ว่าการเขียนการ์ตูนมันสามารถเป็นอาชีพหลักโดยที่เราไม่ต้องทำงานอื่นได้หรือเปล่าได้
อืม อืม
แล้วก็มีคนอื่นที่ทำได้อยู่รอบตัวผมแต่
อืม
มันก็ไม่ได้ สวยหรูขนาดนั้นคือมันไม่ได้แบบใช่ฉันเขียนการ์ตูนเป็นอาชีพหลักฉันจะ
อืม
ไป กินบุฟเฟ่อาทิตย์ละ3 ครั้งอะไรเงี้ย
<chuckles>
มันแบบ
เออเออ
มันก็ไม่ได้มันไม่ได้อู้ฟู่ขนาดนั้นแต่ก็คือแบบ
อ่า อ่าอ่า
ในระดับหนึ่งมัน
อ่าอ่า
มันสามารถ เลี้ยงได้เลี้ยงชีวิตได้ ด้วยการเขียนการ์ตูนเพียงอย่างเดียวอาจารย์นึกภาพนักเขียนหน้าใหม่ในจำอ่ะ
อืมอืม
อ่านบาคูแมน
อ่าอ่า
มือใหม่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีผลงานไม่มีชื่อเสียงได้หน้าละ
อ่า
9,000 เยน คือหน้าละ 3,000 บาท
<laughs> อ่า
ของเราเนี่ยมาตรฐานใน ช่วงก่อนโควิด
อืม
คือหน้าละ300 บาท
ใช่
เราเขียน10หน้าเขาเขียนหน้าเดียว
ใช่ ใช่
ซึ่งแบบ นั่นแหละขอ
แล้ว คุณเชื่อไหม300 บาทเนี่ยคือยุคผมนะ แปลว่ามันแทบไม่เคยเปลี่ยนเลยค่าต้นฉบับประเทศเนี้ยมันจะต้องสตาร์ทที่300ซึ่งไม่รู้ใครเป็นคนตั้งกันนะไอ้300เนี่ยมันจะสตาร์ท500ก็ไม่ได้นะคือมันต้องสตาร์ท300เป็นตัวเลขที่ผมโคตรเกลียดเลยอะ
<laughs> ใช่ มัน
แบบมันใครไปเซตไว้ก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าตรงนี้ผมเคยวิเคราะห์ปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไปมองอาชีพนักเขียนการ์ตูน ต่างประเทศไงที่เขามีอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยอย่างญี่ปุ่นน่ะชัดเจนเลยว่าเฮ้ยโอ้โหนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นเราเคยได้ยินว่าบางคนจ่ายภาษีกันเป็นล้านล้านเยนอะไรเงี้ยแบบนึกออกไหมแล้วพอเรามาเทียบกับบ้านเราที่อุตสาหกรรมมันแบบมันไม่เคยก่อตัวได้อะ มันก็เลย มันจะขึ้นลงอ่ะการ์ตูนไทยอ่ะแบบเหมือนจะเกิดมันก็หายไปอะไรเงี้ย
ถ้ามองในมุมของนายทุนนะ
อ่า
มุมในมองของบริษัทที่คนที่เขาจ่าย300ให้ผมกับ
อ่า <laughs>
อาจารย์ ก็คือ คุณก็ไม่ได้เขียนงานที่มันขายดีขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ในมุมนึง
คือแบบบางทีผมพิมพ์งานให้คุณ6,000 เล่ม 8,000 เล่ม 10,000 เล่มมันก็เหลือสต็อกค้างสต็อกผมยังต้องเสียค่าเช่าโกดัง
อืม อืมอืม อืม
เก็บงานคุณอีกอ่ะ
อืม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 
ซึ่ง ทำไมอ่ะ ผมซื้อลิขสิทธิ์วันพีซมา
<chuckles>
พิมพ์ขายผมได้ตังค์มากกว่าอะไรเงี้ย
ได้ทางทันทีใช่ไหม
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะไอ้คนที่กล้าลงทุนจ่าย300ให้แบบงานที่มันขาดทุน
อ่า
มีเปอร์เซ็นต์ที่จะขาดทุนสูงฮะ
อ่า
มันก็ ใจระดับหนึ่งนะ
เออโอเค
ถ้ามองในมุมของเขาอ่ะ
อ่าอ่า ใช่ใช่จริงๆผมว่าการลงทุนกับการ์ตูน ไทยที่มันยังไม่เป็นอุตสาหกรรมนะจริงๆแล้วมันต้องมองว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาว และจริงๆแล้วมันคือการขายแบบ IP อ่ะ ผมว่าจริงๆในฐานะนายทุนอ่ะนอกจากจ่ายค่าต้นฉบับแล้วนะจริงๆเขาต้องพยายามทำให้มันออกให้มากที่สุดไม่ใช่แค่หนังสืออ่ะผมมองอย่างนี้นะเฮ้ยต้องแบบพยายามให้มันเกิดอ่ะเพราะถ้ามันเกิดมันก็จะได้ทั้งคู่แต่ผมมันจะยาวมากไงมันจะไม่ใช่แบบซื้อลิขสิทธิ์การ์ตูนดังมาพิมพ์แล้วได้เดือนหน้าเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นปีๆไง แล้วผมคือแต่ก่อนผมก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้นะผมคิดว่าถ้ามีคนมองกันไกลจริงๆอ่ะ ซึ่งจริงๆอย่างคุณนิก้าผมว่าเขาก็มองนะ
ใช่พูนิก้าคือตัวอย่างของการ
มันก็ใช่ไหม ใช่ไหม
ขยาย IP ของตัวเอง
อ่าใช่
เริ่มจากการเขียนการ์ตูนแล้วไปเป็นแบบ product
อ่าใช่
เป็นแบบ ของสะสมนู่นนี่นั่นตอนหลังเป็นแบบเป็นเกม
อ่า อ่านั่นไงแต่ว่าเขาก็ใช้เวลาหลายปีถูกป่ะ
เป็น อ่านการ์ตูนอ่านการ์ตูนก็ต้องอ่านนิยายต่ออะไรเงี้ย
ใช่ไหม แต่เขาใช้เวลาหลายปีมั้งผมว่า
นานนานมาก
นะครับ กว่าที่จะเริ่มจากเขียนการ์ตูนก่อนอ่ะ
อืม
แต่เขาก็มีแผนถูกป่ะว่าจะอะไรไปแล้วผมว่าวันหนึ่งมันก็ถึงไง
ใช่
ใช่ไหมซึ่งถ้ามีบริษัทแบบนี้เยอะๆอ่ะผมว่าวันหนึ่งมันมีโอกาสจะเป็นอุตสาหกรรมได้ไง
อืม
ถูกไหมแต่ว่าอย่างที่บอกนะโควิดมันก็มา
ใช่โควิดมาก็
ซัดเราซะไป
จริงๆมันมีคนคิดแบบนี้หลายคนนะคนที่แบบต้องการขยาย IP ของการ์ตูนไทยออกไปเลย
อ่าอ่า ผมมองว่าการ์ตูนนะมันเป็นการสร้าง IP ที่ลงทุนถูกที่สุดนะ คือถ้าไม่เทียบกับ animation กับหนังนะคือคุณจินตนาการแค่ไหนอะถ้าคุณวาดได้มันก็วาดได้ถูกไหมแล้วก็เป็นการ register IP ไว้แล้วก็ เราก็ต่อยอดจาก IP เนี้ยไปเป็นสิ่งอื่นนะซึ่งผมว่ามันอาจจะ ในแง่แบบการดำรงชีวิตมันอาจจะ work กว่าหรือเปล่าไม่รู้นะผมว่า มันแบบคือผมว่า IP ยุคนี้มันสำคัญ นะการมี IP ไว้ระยะยาวมันคือมันก็จะเลี้ยงเราได้อะนะ ก็ ก็อ่ะ ทีนี้ อยากให้ ปูนพูดถึงเว็บตูนนิดนึงคือผมก็เคยไปเขียนแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น format ที่ไม่เหมาะกับผมเพราะว่าเขียนแล้วมัน ไม่รู้นะผมเขียนการ์ตูนแอคชั่นด้วยอะ
ใช่ผมนึกออกผมนึกออก
แล้วแบบพอจะเขียนเป็นการ์ตูนยาวมันเหมือนแบบเหมาะกับ การ์ตูนแบบ สนทนาซะเยอะการ์ตูนที่แบบเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือความสัมพันธ์บุคคลไง อยากให้ปูนพูดถึงแบบเว็บตูนนะแบบเอ๊ะมันเป็น format ที่มันเริ่มเป็นมาตรฐานขึ้นแล้ว มันมีข้อดีข้อเสียหรือว่า ยังไงดี
สิ่งที่ผมชอบในการเขียนการ์ตูนมากที่สุดคือหน้าคู่
อ่าใช่เหมือนกัน
เนี่ยมันแบบมันสะใจมากเลยอะเวลาเราพลิกหนังสือมาแล้วแบบ
อ่าใช่
ภาพจากที่เราเคยแบบเล็กๆแล้วมันต่อรวมกันกลายเป็นภาพใหญ่แล้วแบบ
ใช่ อ่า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 
ตั้งใจเขียนสวยๆอะ
ใช่ใช่ใช่
การ์ตูนไม่มีสิ่งนั้น
ใช่ใช่
อืมคือ นั่นแหละแต่ สุดท้ายมันก็ต้องปรับตัวไป
ไปตาม format อ่า
ซึ่ง เว็บตูนก็มีสิ่งที่การ์ตูนเล่มทำไม่ได้
อืม
การที่แบบเขียน continue
อืมอืม
ติดต่อกัน
อืม
อะไรประมาณเนี้ยแบบมันก็
อ่านที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ตอนใหม่ออกอ่านได้เลยถูกป่ะ
ใช่ ซึ่ง ลักษณะนิสัยของคนอ่านเว็บตูนก็ไม่ มันเปลี่ยนไปจากการที่เรานั่งอ่านหนังสือการ์ตูนเล่มเมื่อก่อน
อืมอืมใช่ อ่าอ่าอ่า
เออเดี๋ยวนี้อาจจะแบบอ่าน บนรถไฟฟ้ารถเมล์
อืมอืม
ว่างพัก10 นาทีก็อ่านอะไรเงี้ย
อืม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 
มัน
ใช่
ความจริงจังมันลดลงแต่ก็ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขียนเรื่องจริงจังไม่ได้
อ่าอ่า
มันก็ยังมีมันก็เขียนได้
ใช่ ใช่ใช่ผมว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างแต่มันก็มีข้อดีที่มาทดแทนเนาะ
อืม ข้าวยังไงก็เป็นข้าวอ่ะ
อ่ะ <laughs> โอเคโอเค
<laughs> แป้งไงก็คือแป้งอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ใช่แป้ง ไม่แต่ว่ามันก็เป็นช่องทางที่ดูใกล้เคียงกับการเป็นอาชีพได้ในแง่แบบ สมมติเราทำได้นะตรงแบบตาม format ได้อะไรเงี้ยเออแต่
มันง่ายขึ้น
อืม
มันเข้าถึงง่ายขึ้น และเขียนการ์ตูนเว็บตูนอ่ะ ผมไม่อยากจะพูดแบบนี้แต่ก็จริงๆในความคิดผมก็คือมันเขียนง่ายกว่าการ์ตูนเป็นเล่มอ่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่มันเล่าง่ายกว่าผมว่า
อืม ใช่ ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่า comic มันจะหายไป
ใช่ใช่ใช่มันไม่หายไปหรอก
ใช่คือมันแค่แบบ ปรับเปลี่ยนตัวเองจากเมื่อก่อนหนังสือมันจะอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องซื้อทุก
ใช่
อาทิตย์
อืมอืม
มานารูโตะแต่ก็
<laughs>
มันก็อาจจะเปลี่ยนไปกลายเป็นของสะสม
อ่าใช่ใช่
อย่างงานสัปดาห์หนังสือเดือนหน้าผมก็ตั้งใจจะซื้อดาบพิฆาตอสูรต้องซื้อเป็น box set มาเก็บไม่ได้มาอ่าน <laughs> เอาซื้อมาวาง
ก็วันนี้ก็อาจจะรบกวนเวลาของคงไคแค่นี้นะครับที่
ครับ
คุยกันเนาะก็ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์อันนี้ก็แบบอยากให้รุ่นน้องที่
ครับผม
อาจจะสนใจเขียนการ์ตูนก็เข้ามาหรืออยากรู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไงเผื่อจะได้วางแผนในอนาคตนะครับก็ขอบคุณคงไคมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับ
ครับครับ